สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะคะวันนี้พบกันกับดิฉันหทัยการนาดีค่ะเราติดตามรับชมกันนะคะทางช่อง 11 NBT ภาคกลางนะคะรวมไปถึงช่องทางออนไลน์นะคะ Facebook Live NBT ภาคกลางแล้วก็รับชมติดตามย้อนหลังได้นะคะ TikTok YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยในวันนี้นะคะเราจะต้องบอกว่าเรามาพูดคุยกันในเรื่องของการให้บริการของทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยแล้วก็การให้บริการที่นอกเหนือจากช่วงเวลาราชการนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีความสำคัญนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการรักษาเนื่องจากว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งหรือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ เป็นอีกช่วงเวลานะคะที่บางคนอาจจะไม่สะดวกนะคะหรือว่าอาจจะไม่สามารถติดนะมาในรักษาในช่วงเวลาของ เวลาทำการได้ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะก็ได้รับเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านนะคะคุณหมอนะคะกับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการวันนี้จะมาพูดคุยกับเรานะคะยินดีต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่รายการนะคะท่านแรกค่ะนายแพทย์ธันวาพิทักษ์สุธีพงศ์รองผู้อำนวยการด้านศูนย์ความเชี่ยวชาญระดับสูงและสาขาหัวใจประธานคณะกรรมการจัดระบบบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสโรชาเงินมากพยาบาลผู้จัดการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันรอไม่ได้
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยในเรื่องของเวลาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเกิดคลินิกนอกเวลาขึ้นมาใช่ไหมคะอันนี้คือเดี๋ยวเรามาเกริ่นย้อนหลังกันนิดนึงนะคะเรียนถามคุณหมอค่ะ
ครับ
คุณหมอคะในเรื่องของทางโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะให้บริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทำไมถึงได้มีการจัดตั้งตรงนี้ขึ้นมาคะอยากจะให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็สืบเนื่องมาจากท่านสมัยท่านรัฐมนตรีนะฮะอาจารย์ปิยะสกลนะครับก็ได้เล็งเห็นว่าโรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ
มีศักยภาพนะครับแล้วก็ ศักยภาพที่มีเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เราใช้ในเวลาราชการ
ค่ะ
จะเห็นว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือบริการในเวลาราชการ นอกเวลาราชการก็จะเป็นการบริการลักษณะผู้ป่วยเร่งด่วนฉุกเฉินที่เราเรียกห้องฉุกเฉินนะครับ
ห้องฉุกเฉินค่ะ
หรือ ER นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ห้องผ่าตัดอะไรต่างๆ หรือว่าห้องทุกอย่างในห้องตรวจเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้ใช้เต็มศักยภาพนะครับ แล้วท่านอาจารย์ก็มาจากภาคของโรงเรียนแพทย์นะครับอย่างที่เราทราบก็คือ โรงพยาบาลศิริราชนะฮะศิริราชก็เป็นต้นแบบอะครับ
ค่ะ
ทั้งรามาศิริราชหรือจุฬาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีคลินิกพิเศษ
อืม
เฉพาะทางนอกเวลาอยู่แล้วครับ
นอกนอกเวลา ค่ะ
อยู่แล้วนะครับก็คือเป้าหมายของคลินิกพิเศษแพทย์เฉพาะทางนอกเวลาเนี่ยนะครับ หลักๆก็คือว่าเพื่อกระจาย ผู้ป่วยออกไปนะครับ เพื่อลดความแออัดแล้วก็ลดระยะเวลารอคอยของผู้ที่จะมารับบริการ ผู้ที่จะมารับบริการเนี่ยมีหลายภาคส่วนนะครับ
อืม ค่ะ
บางส่วนก็คือในราชการเขาก็จะไม่สะดวกเนาะ
อืมใช่
เขาก็สามารถมาได้ถ้าเป็นหลังเวลาราชการ
ค่ะ
เป็นเสาร์อาทิตย์นะฮะหรือเป็นหลัง4 โมงเย็นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้แก่คนทำงานทั้งหลายนะครับ ก็จะ
ค่ะ
มักจะว่างในช่วงที่นอกเวลาราชการ
อืม
ในราชการเขาก็ทำงานนะครับนั้นก็มีแนวคิดว่าถ้าเราขยายบริการออกไป นอกเวลาราชการนะครับเราก็ให้ส่วนที่เขามีศักยภาพในการที่จะ สนับสนุนนะครับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นอกเวลาราชการนะครับ
ค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่ก็เป็นข้าราชการ
ใช่
ก็ทำในเวลาราชการ ส่วนนอกเวลาเนี่ยเขาก็ standby นะครับรอรับการปรึกษากรณีที่มี
อืม
ความจำเป็นเร่งด่วน
อาอันนี้สำคัญค่ะ
ทีนี้ตรงนี้ก็มาขยายออกไปซะ นะครับ เพื่อจะให้มาเปิดบริการนอกเวลา ก็เป็นการลดระยะเวลา
อืม
การรอคอยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาแออัดในเวลาราชการ อันนี้ก็เป็น concept แรกนะครับ
ค่ะ
ข้อที่ 2 ก็คือว่าเป็นทางเลือกให้กับประชาชนนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะมาใช้บริการคลินิกพิเศษ เฉพาะทางนอกเวลาก็จะเป็นคนไข้ที่ไม่ฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับ
อืม
ก็เรียนว่าฉุกเฉินเร่งด่วนเนี่ยก็ยังต้องใช้กระบวนการ ปกติ ซึ่งทุกโรงพยาบาลของรัฐมีบริการกรณีท่านเจ็บป่วยฉุกเฉินเร่งด่วนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่เราไป ห้องฉุกเฉินกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ฉุกเฉินเร่งด่วน
ค่ะ อ
ไม่สะดวกในราชืการก็เลือกนอกเวลาราชการได้นะครับ
ม
โดย เสียค่าใช้จ่ายนะครับจำนวนหนึ่งนะฮะเพื่อสนับสนุนให้คนมาปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ
อืม
ข้อถัดมาก็คือว่า
ค่ะอันนี้ค่ะ
ทรัพยากรนะครับที่เรามีผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ห้องตรวจทั้งหลายเนี่ยมีเป็นเรียกว่าบางโรงก็มีเป็นร้อยห้องนะครับ บางโรงก็มีหลายสิบห้อง
ค่ะ
ปรากฏว่าเปิด4 โมงครึ่งปุ๊บปิดละ นะฮะเครื่องมือต่างๆซึ่งราคาเป็นหลายล้านเลยเนี่ยครับ พอหลัง4 โมงครึ่งก็ไม่ให้ service ละ นะครับ อันนี้ก็ได้สามารถที่จะใช้ทรัพยากรใช้เครื่องไม้เครื่องมือ หรือแม้แต่ห้องผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งเราจะเปิดเฉพาะ ในเวลาราชการนอกเวลาก็รับฉุกเฉินแต่ว่าอีกหลายห้องที่เหลือก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถที่จะมาใช้บริการ
อ๋อ
ผู้ป่วยที่รอคอยในภาคปกติก็สามารถจะใช้นอกเวลาได้นะครับก็คือเป็นการ
ค่ะ อา
ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดยังมีต่อฮะ
คุณหมอคะ
<laughs> นิดนึงนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญคุณหมอค่ะ
ก็คือว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าการที่ บุคลากรที่มาปฏิบัติงานนะฮะนอกเวลาราชการนะครับแน่นอนเขาก็เหมือนกับเราขึ้น OT ครับก็จำเป็นที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับในการปฏิบัติงานนะครับอันนี้
ค่ะ
คนที่มาปฏิบัติงานก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
อ๋อเหมือนได้โอที
นะครับก็ไม่ต้องออกไปนะฮะไม่ต้องออกไปทำนอก คลินิกที่อื่นหรือโรงพยาบาลที่อื่นซึ่งก็เป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มาให้บริการเพิ่มแล้วท่านก็ได้ค่าตอบแทนไปก็เป็นการทำลงไว้ซึ่งบุคลากร
อืม
สุดท้ายก็คือว่ามีบางส่วนเท่านั้นเองนะครับที่จะกลับมาสู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สัก 10% นะฮะของค่าบริการเนี่ยก็เอากลับมาทำนุบำรุงโรงพยาบาล
อ๋อ
นะครับหรือซื้อเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
อืม เอาไว้ดูแล
maintenance เครื่องมือต่อนะครับครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ เบื้องต้นเบื้องต้นค่ะ
5 เหตุผลหลักๆนะครับในการเปิดคลินิกแพทย์เฉพาะทางนอกเวลาราชการครับ
ค่ะอันคุณหมอคะแล้วการให้บริการนะคะถ้าเกิดเทียบกันเนาะระหว่างการให้บริการในเวลาราชการซึ่งในเวลาราชการก็คือ8:30อย่างเงี้ยค่ะจนถึง4โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะกับนอกเวลาราชการมีบริการอะไรที่นอกเวลาราชการไม่มีหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
อ๋อ ถ้าในแง่ของบุคลากรก็เป็นบุคลากรชุดเดียวกันกับที่ในเวลาราชการนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากันแต่ว่าการที่จะมาปฏิบัตินอกราชการเนี่ย
ค่ะ อืม
ขึ้นอยู่กับความสมัครใจ นะครับก็คือว่าทั้งผู้ให้บริการก็ต้องสมัครใจที่จะมาให้บริการ
ค่ะ
ผู้ที่จะมารับบริการก็ต้องสมัครใจที่จะมารับบริการนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้วินวินทั้งคู่นะครับ
อืม
อันนี้ในแง่ของการให้บริการก็คงจะไม่แตกต่างกันในแง่ประสิทธิภาพนะครับก็คือว่าเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลพระปกเกล้าอยู่แล้วซึ่งเป็นอาจารย์ทั้งนั้นนะครับก็เป็นอาจารย์ที่สอนนักเรียนแพทย์นะครับ
อืม
ถัดมาก็คือว่าสถานที่
ค่ะ
นะครับสถานที่เนี่ยอาจจะอัปเกรดหน่อยนะครับก็คือว่าเป็นสถานที่ที่เราปรับปรุงขึ้นมานะครับที่จะให้บริการนอกเวลาราชการได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับเมื่อท่านเสียสตางค์แล้วนะครับก็ต้องได้ความสะดวกสบายมากขึ้น
อืม
สิ่งที่แตกต่างกันชัดนะครับก็คือ ระยะเวลาการรอคอย
ค่ะ
นะครับมันก็จะสั้นกว่าเพราะมันรันกันคนละคิว
อืม
ครับรันกันคนละคิวนะครับ
พูดถึงการลดระยะเวลาของการรอคอยลดความแออัดในการเข้ามารับบริการค่ะตั้งแต่เปิดมาจนถึงปัจจุบันนี้มีผลตอบรับจากประชาชนยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้ผลตอบรับนี่ผมเรียนว่าตอนนี้เราให้บริการการ เอายกตัวอย่างการผ่าตัดนะครับเรามี 162 item
อืม
162 item คือ 162 หัตถการ นะครับคือเราไม่ได้เลือกทุกหัตถการไปอยู่นอกเวลา
ค่ะ
เพราะบางหัตถการเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยง
อ๋อ
นะครับการผ่านอกเวลาเนี่ยอาจจะ
ความพร้อมอะไรอย่างงี้เนาะ
มีความเสี่ยงแล้วก็ความพร้อมไม่ต่างกันครับแต่ว่าพอเคสใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะต้องระดมคนเยอะ
อ๋อไม่ต่างกันนะคะ เออ
นะครับมันก็อาจจะมีความเสี่ยงนะฮะเราก็จะเลือกเคสที่เหมาะสมกับบุคลากรที่จะปฏิบัติงาน นะครับ
อ๋อ
อันถัดมาก็คือว่าการผ่าตัดหรือว่าการให้บริการอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีประชาชนที่สนใจนะครับมาใช้บริการมากขึ้นนะครับ OPD เราก็เปิดทั้งหมด เรียกว่าจะเกือบจะครบทุกแผนกละนะครับเกือบจะครบทุกแผนก
อ๋อ
แล้วเรายังมีการผ่าตัดที่วันเดียวกับหรือการทำหัตถการที่วันเดียวกับอีก88รายการ
อ๋อก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
ที่เพิ่มขึ้น ครับก็ถือว่าเยอะนะครับ
ยกตัวอย่างให้ได้ไหมคะว่าการ อย่างเฉพาะทางของแต่ละสาขาอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรบ้างเด่นๆเลยที่คนเข้ามารับบริการเยอะๆส่องกล้องนะคะ
ครับ เด่นๆก็คือการส่องกล้องครับ ส่องกล้องครับส่องกล้อง ลำไส้นะครับส่องกล้องกระเพาะนะครับ การผ่าตัดต้อกระจก นะครับ
อืม
แล้วต่อไปเราก็จะเพิ่มการ ฉีดยาเข้าไปใน ลูกตานะครับเพื่อจะรักษาบริเวณที่จอประสาทตาที่มีปัญหานะครับหรือการตรวจส่วนหัวใจ
อืม
นะครับก็ทำนอกเวลาราชการได้นะครับส่วนกระดูกเนี่ยหมอผ่าตัดก็มีการผ่าตัด
ค่ะ
หลังบ้างนะครับผ่าตัดข้อตะโพกบ้างนะครับผ่าตัดข้อเข่าบ้างก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะ ก็ทำกันเออ อันนี้เป็นหลักๆเลยที่เป็นเหมือนการรักษาที่คนเข้ามาเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือการผ่าตัดมะเร็งบางอย่างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับเราก็ ทำให้มันเร่งคิวได้นะครับในคนที่มีศักยภาพ
อืม ค่ะ
ที่จะมาใช้บริการด้านนี้
สำหรับคนที่จะเข้ามาใช้บริการเนี่ยเขาต้องมีการติดต่อล่วงหน้าไหมคะต้องมีการนัดไหมเพราะว่าด้วยความที่เป็นนอกเวลาราชการเนาะจะต้องมีเอกสารอะไรยังไงบ้างคะเดี๋ยวให้เล่าให้ฟังหน่อยเผื่อใครสนใจค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามันจะมีบางคลินิกนะคะที่จะต้องนัดอย่างเช่นการตรวจวินิจฉัยการใช้รังสีวินิจฉัยอย่างเงี้ยเช่นทำเมมโมแกรมอย่างเงี้ยมันต้องนัดแน่นอนนะคะเพราะต้องมีการเตรียมตัว
อืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็อย่าง OPD ที่ค่อนข้างคนค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่น
ค่ะ
ผู้ป่วยนอกมะเร็งเนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องนัด
อืม
ค่ะวงมะเร็งพวกรังสีผมต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่นเวชศาสตร์นิวเคลียร์เช่นการทำ bone scan อะไรเงี้ยพวกนี้ก็ต้องนัดค่ะแต่ถ้าเกิดนอกจากนี้นะคะมันจะมีอย่าง
อืม
OPD ที่สามารถ walk in มาได้เพราะเราเพิ่งจะเริ่มให้บริการคนยังไม่ได้เยอะมากก็จะ มี OPD ศัลยกรรมนะคะ
อ๋อ
อายุรกรรม
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะตาจักษุนะคะแล้วก็โดยเฉพาะน้องใหม่นะคะจะมีกุมารเวชกรรม
เด็ก
เด็กๆได้แล้วก็จะมี เวชศาสตร์ฟื้นฟูพวกกายภาพที่เราเพิ่งเปิดใหม่มา
ๆอ๋อ
ค่ะอันนี้ก็ walk in ได้ค่ะ
อา walk in ได้เลยก็คืออะไรที่ไม่ได้ ไม่ได้ที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่าระดมพลในเรื่องของจะต้องเจ้าหน้าที่บุคลากรมาเตรียมความพร้อมก็คือสามารถ
ค่ะ ค่ะ
walk in ได้เลยแต่ถ้าในกรณีนัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเวลานัดเนี่ยบางทีมันจะต้องเป็นคิวเนาะ
ค่ะ
คิวเป็นระยะระยะถ้าเทียบกันกับคลินิกในเวลาราชการกับคลินิกนอกเวลาราชการระยะเวลาในการนัดเนี่ยค่ะความทิ้งห่างของช่วงการรอคุณหมออะไรเงี้ยนานไหมคะ
ก็จะเร็วกว่านะคะเพราะว่ามันคนละคิวกันอย่างที่ท่านอาจารย์แจ้งอย่างถ้าเกิดอย่างในเวลาบางคลินิกเนี่ยคนไข้ค่อนข้างเยอะมากก็จะนัดแบบระยะเวลาเป็นเดือนนะคะ2เดือนหรือ3เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคลินิกเฉพาะทางเนี่ย
อา
ที่มานัดเนี่ยก็จะเร็วขึ้นจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือภายใน2สัปดาห์ก็จะได้คิวเลย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาตรวจได้ตรงตามที่นัดแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราเป็น FC คุณหมอท่านไหนเราก็เลือกได้ถ้าคุณหมอท่านนั้นออกตรวจในคลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการนะคะเราก็เดี๋ยวเราจะมี
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
QR code ให้หลังรายการเนาะสามารถสแกนก็ไปดูแล้วก็ในแต่ละคลินิกก็จะมีชื่อคุณหมอออกว่าคุณหมอท่านนี้ออกที่ตรงไหนเวลาไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเหมือนคิวนะคิวคุณหมอเนาะกี่โมงกี่โมงอะไรอย่างงี้นะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้ากรณีที่ตอนนี้ตรวจคลินิกเฉพาะทางไปแล้วหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะช่วงนี้ที่คุณหมอนัดเรากลับมาสะดวกในช่วงเวลาให้บริการปกติสลับไปสลับมาได้ไหมคะ
อันนี้ได้อยู่แล้วครับแล้วก็คุยกับแพทย์ผู้รักษา
ได้อยู่แล้ว ค่ะ
นะครับคือคลินิกนอกเวลาราชการก็สามารถที่จะเลือกแพทย์ได้คือผู้มารับบริการเนี่ยสามารถเลือกแพทย์ได้แต่ในราชการเนี่ยเราไม่ได้เลือกแพทย์นะครับก็เขาก็จะรันคิวให้นะครับเพื่อให้การปฏิบัติงานราชการเนี่ยมันเหมาะสม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่เป็น workload กับใครท่านใดท่านหนึ่งคนไหน FC เยอะก็จะกลายเป็นไข้เยอะอีกท่านหนึ่งก็อาจจะคนน้อยนะฮะเพราะฉะนั้น
คิวแน่น ค่ะ
โดยปกติแล้ว นอกเวลาราชการเนี่ยก็เลือกได้เลยครับเลือกอาจารย์ท่านไหนเราก็เลือกอาจารย์ท่านนั้น
ก็คือตรงนี้เป็นความเหมือนเนาะในเรื่องของการให้บริการของทางทีมแพทย์ถ้าในเรื่องของค่าใช้จ่ายล่ะคะคุณหมอคะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเรามี
ครับ
extra ไหมเรามีไหมหรือว่าเราค่าบริการเหมือนกันตามปกติเลยค่ะ
ครับก็ผมเรียนอย่างนี้นะครับหลักการของการคิดค่าใช้จ่าย นะครับกับคนไข้นะฮะที่จะจ่ายให้สถานบริการรวมถึงผู้ปฏิบัติงานนะครับเรามีระเบียบชัดเจนนะครับจากของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ทำร่วมกับทางสปสช.ทำร่วมกับกรมบัญชีกลางนะครับทำร่วมกับสำนักงานประกันสังคมนะครับแล้วก็สรุปออกมาว่าแนวทางของกระทรวงเนี่ย
ค่ะ
ให้ดำเนินตามนี้นะครับ
อืม
ซึ่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็เป็นโรงพยาบาลในกำกับของกระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินตามนโยบายและก็ระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขทุกประการนะครับหลักการคิดค่าใช้จ่ายนะครับก็คือ
ค่ะ
คิดจากคนไข้นะครับ ในส่วนของเราใช้คำว่าค่าแรง
ค่าแรง อ๋อ
labor cost นะครับแล้วก็มีค่าของค่าธรรมเนียมของโรงพยาบาลนะครับ
อืม
เราให้บริการ เป็นส่วนอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือผู้ป่วยนอก
ค่ะ
นะผู้ป่วยนอกก็คือมาตรวจ OPD ทั่วไปนะเราเรียกผู้ป่วยนอก
ทั่วไป
อันที่สองคือ การให้บริการในลักษณะการทำหัตถการหัตถการก็คือการลงไม้ลงมือ การผ่าตัด
ทำนู่นนี่นั่น
นะฮะการผ่าตัดเอาชัดๆก็คือคนจะเข้าใจง่ายคือลักษณะการผ่าตัด
ค่ะ ผ่าตัด
นะครับ การรักษาที่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ
ค่ะ
หรือการสวนหัวใจเงี้ยก็เป็นหัตถการนะครับการส่องกล้องเงี้ยก็เป็นหัตถการนะครับอันนี้คือการทำหัตถการไม่ว่าจะในห้องปฏิบัติการหรือว่า
อืม หัตถการ
ในห้องที่ห้องทำงานแล้วก็สามารถที่จะกลับบ้านได้อันนี้คือการทำหัตถการส่วนที่3ก็คือ ผู้ป่วยใน
ผู้ป่วยในคือ
ครับผู้ป่วยในก็คือ
ตรวจปุ๊บต้องนอน
ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับแล้วก็นอนร่องการแบบนอนแบบพรีเมียมนะครับนอนแบบพรีเมียมเหมือนโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็ service ก็จะแตกต่างจากห้องพิเศษ ธรรมดาทั่วไปเล็กน้อยนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับ
อาจจะสูงกว่านิดนึงนะคะเพิ่มขึ้นมานิดนึง
สูงกว่าครับก็ ครับแล้วก็จะมีหมอ
ค่ะ
ท่านที่เราเป็น FC เนี่ยนะครับท่านก็มาลาของท่านนะครับอันนี้ก็คือลักษณะเป็น
อื ม
IPD นะครับอันสุดท้ายคือบริการทันตกรรม
ค่ะ ทำฟัน
ทำฟันทันตกรรมนี่ก็เราก็เปิดให้บริการ นะครับมาตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็ขยายไปเรื่อยตอนนี้เราทำ3ห้อง
ค่ะ
ครับ 3ห้องต่อวันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เรียกว่าขยายมาพอสมควรนะครับ ก็มีทันตแพทย์เฉพาะทางนะครับเวียนกันมาออกเราก็สามารถปรึกษาทันตแพทย์เฉพาะทางได้
ค่ะ
อันนี้จะเป็น4 part หลักๆในการให้บริการ
ค่ะ
นะครับ ทีนี้การคิดค่าบริการเนี่ย OPD เนี่ยก็คือคิด ผมใช้คำว่า labor cost แล้วกัน ก็คือค่าแรง แล้วก็จะบวกกับค่าธรรมเนียมโรงพยาบาล
อืม
นะครับส่วนกรณีที่ทำหัตถการหรือการทำผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
เราก็คิดค่าแรงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็คือ
ค่าอุปกรณ์
ค่าแรงเจ้าหน้าที่
นาทีค่ะ
นะครับ ค่าแรงเจ้าหน้าที่กับค่าธรรมเนียมในการเปิดห้องผ่าตัดนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรทเป็นอะไรอยู่แล้ว
rate นี่จะอ้างอิงตามระเบียบราชการครับตามระเบียบที่เมื่อสักครู่ผมเรียนไป
อืม ค่ะ
ในนั้นเขาจะมีราคาระบุไว้ชัดเจนว่าห้ามคิดเกินนี้ แต่คิดต่ำกว่านี้ได้แต่ว่าเพดาน
อืม
ceiling price เท่านี้นะครับ
ห้ามเกิน
เราก็ไม่สามารถคิดเกินนี้ได้ใครจะมาชาร์จ
ค่ะ
over ไปไม่ได้ซึ่งราคานี้ก็เป็นราคาที่เขาพิจารณาแล้วในระดับคณะกรรมการของกระทรวงว่า
ค่ะ
เหมาะสม กับ สภาพเศรษฐกิจสถานการณ์ของประเทศอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าในท้องถิ่นเนี่ยอาจจะไปปรับได้ว่า เราจะคิดว่ามันแพงไปเราก็ปรับลดลงได้เพราะอันนี้เป็น
อื
ceiling price
ม ค่ะ
ใช้ประกาศทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการคิดค่าบริการ
ค่ะ
ส่วนสำคัญ ที่อยากเรียนก็คือว่า ค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยตามสิทธิ์ท่าน
อืม
นะครับท่านจ่าย top up เฉพาะ labor cost labor cost คือค่าแรงนะครับผมนะท่านจ่ายค่าธรรมเนียมโรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับ นะฮะ แล้วค่าอุปกรณ์นะครับ ค่าบริการอื่นๆนะครับนอกเหนือจากนี้
อือฮึ
ตามสิทธิ์ของท่าน
ก็คือหมายถึงสิทธิ์นี่คือถ้าเป็นข้าราชการก็
ใช่
ข้าราชการ
สิทธิ์เบิกตรงถ้า
<coughs> ครับ
ค่ะประกันสังคมค่ะ
เป็นประกันสังคม
ถูกต้องครับ
สิทธิบัตรทองอะไรต่าง
ค่ะ
เขาก็จะมีว่าสิทธิ์
ๆรองรับหมดเลย
สมมติบัตรทองเนี่ย
ค่ะ
ทำผ่าตัดแบบนี้อุปกรณ์อันนี้เบิกได้ฟรีเลยนะคิด
อื
เราไม่ได้คิดคนไข้
ม
ประกันสังคมทำผ่าตัดแบบนี้เบิกได้เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็จะมีราคาของแต่ละกองทุนอยู่
อืม ค่ะ
ข้าราชการเบิกรายการนี้ได้ไหม ถ้าเบิกไม่ได้ ท่านก็จ่าย top up ในส่วนนั้น ซึ่งอันเนี้ยไม่ต่างกันทั้งในและนอก
ค่ะ
เพราะท่านมาในราชการอันนี้ท่านเบิกไม่ได้ท่านก็ต้องจ่ายอยู่ดี
อืมใช่ๆคือเหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างอื่นเนี่ยใช้ตามสิทธิ์
เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างก็คือค่า
ค่ะ
labor cost กับค่าธรรมเนียม
ท็อปขึ้นมานิดหนึ่งนะคุณหมอ
ถูกต้องครับ
ค่ะอ่ะคุณหมอคะแล้วอย่างนี้มีในเรื่องของวันหยุดไหมคะหรือว่า7วันเต็มคะในเรื่องของการให้บริการ
ก็ขออนุญาตแบ่งเป็น2
เชิญค่ะ
part นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของอย่างถ้าเกิดหัตถการผ่าตัดอย่างที่ท่านอาจารย์ได้นำเสนอไปสักครู่อะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะให้บริการจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเว้นแค่วันพฤหัสวันเดียว
อืม
ให้บุคลากรได้พักสัก1วันนะคะแล้วก็จะมี
ค่ะ
extra เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ให้ด้วย
อืม
แต่ว่าอันนี้เราก็จะแบ่งตามสเกลของแต่ละ unit ไปนะคะแต่สำหรับ บริการอย่างฟันอย่างเงี้ยนะคะทันตกรรมเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์
เว้นวันอาทิตย์ให้เจ้าหน้าที่พัก1วันเช่นกันค่ะ
ก็คือค่อนข้างที่จะยืดระยะเวลากว่าเนาะ
ยืดใช่ค่ะแต่สำหรับบริการ ในส่วนของ ตรวจนอกเวลาเป็น OPD อย่างเงี้ยค่ะก็แต่ละคลินิกเนี่ยก็จะมีความหลากหลายของในการออกให้บริการอย่าง OPD มะเร็งเนี่ยให้บริการจันทร์ถึงศุกร์นะคะรังสีพวกฉายแสงอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าคนไข้ปริมาณเยอะๆเนี่ยอาจารย์ขยายบริการจันทร์ถึงศุกร์แต่อย่างบางคลินิกที่เราจะต้องมาใช้บริการที่ เพิ่งจะเปิดน้องใหม่มาไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมกระดูกศัลยกรรมทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นจันทร์อังคารตายจะเป็นจันทร์อังคารอย่างเงี้ยค่ะ
หมอเด็ก อ๋อ ก็จะมีเป็นเฉพาะใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวมา ใช่ค่ะถ้าเกิด ท่านสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะมี QR code ให้ดังนั้นก็จะบอกหมดเลยค่ะว่าแต่ละคลินิกเนี่ยให้บริการวันไหนบ้างสถานที่ใดบ้างค่ะ
อันนี้ก็เนี่ยมีช่องทางติดต่อขึ้นให้นะคะในตัวรายการนะคะท่านใดที่รับชมอยู่นะคะก็สามารถสแกนเข้าไปได้เลยนะคะหรือว่ามีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ 039319666 ต่อ
ค่ะ ค่ะ
8206 8207 8209 โรงพยาบาลพระปกเกล้าเช็ค
ค่ะ
Facebook ก็มีเนี่ยเห็นมี Facebook โรงพยาบาลพระปกเกล้าด้วย
ค่ะ
สุดท้ายค่ะเดี๋ยวอยากจะให้ฝากถึงคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการให้กับประชาชนที่สนใจค่ะ
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ก็เรียนว่า คลินิกพิเศษแพทย์เฉพาะทางนอกราชการเนี่ยจริงๆมีอยู่ทั่วประเทศ ทั่วประเทศพระปกเกล้าก็เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลของรัฐที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์แล้วก็มีความพร้อมนะครับ เพราะเรามีแพทย์เฉพาะทาง ค่อนข้าง เยอะนะครับในโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับที่จะให้บริการ เรียนว่าคลินิกพิเศษแพทย์เฉพาะทางนอกเวลาเนี่ย เป็นการบริการเสริมนะครับ เสริมขึ้นมาจากการบริการภาคปกติเราไม่ได้ลด มาตรฐานของการบริการภาคปกติไปนะครับภาคปกติก็ยังทำเต็มที่เหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เป็นทางเลือกให้กับท่านที่มี ความสมัครใจมีศักยภาพนะฮะที่จะมาทำการรับการบริการนอกเวลาได้นะครับผมว่ามันเป็น ช่องตรงกลาง
ค่ะ
ระหว่าง การบริการภาคปกติ กับบริการของภาคเอกชน นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่า ราคา นะครับต้องเสีย เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับท่านใช้บริการปกติแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ย่อมเยาวกว่าภาคเอกชน
เอกชน
แล้วก็ระยะเวลารอคอยแน่นอน สั้นกว่าในภาคปกติของราชการแต่ก็ยังอาจจะยาวกว่าภาคเอกชน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ท่านจะเป็นผู้ตัดสินใจ
ม ค่ะ
นะครับว่าท่าน ใช้แล้ว บริการแล้วมันเหมาะกับเราไหมนะครับ มันแมทช์กับ ลักษณะงานลักษณะการดำรงชีวิตของเราหรือเปล่าหรือว่าสถานะของเราหรือเปล่านะครับก็เรียกว่าเราเพิ่มทางเลือก
ค่ะ อืม
ให้กับภาคประชาชน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะต้องบอกว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกที่เป็นทางเลือกที่สำคัญนะคะในการดูแลสุขภาพของเรานะคะซึ่งก็ต้องบอกว่ามีทั้งทีมแพทย์ทีมพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยให้บริการดูแลคุณพร้อมเต็มที่เหมือนกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกนะคะนายแพทย์ธันวาพิทักษ์สุทธิพงศ์นะคะท่านรองผู้อำนวยการด้านศูนย์ความเชี่ยวชาญระดับสูงและสาขาหัวใจประธานคณะกรรมการจัดระบบบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสโรชาเงินมากพยาบาลผู้จัดการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ